ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนางวดที่ผ่านมานี่85ล่างมาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้ปล่อยไปแล้ว2คลิป คลิปนี้เป็นคลิปที่3นะคะ พระอาจารย์ฟันธงให้แล้วฟันให้แล้วห้างเดียวนะคะ เน้นล่างกันบนจะเป็นตัวใดนะคะ โค้งสุดท้ายหรือโค้ง2จะเป็นตัวใดใจไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่2พฤษภาคม2568นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
ฮัลโหล เจริญพรเป็นจังไดฝนตกไป
ตก2-3 เมตร
นี่ทางนี้ก็ได้ยินแต่เสียงมันห้องจักว่าอยู่ไส
ปะค่ะพระอาจารย์เมื่อตะกี้นี่นนทิยาโอนเงินเขาบัญชีพระอาจารย์ 1,200 เป็นเงินของ FC รวมทำบุญกับพระอาจารย์เด้อค่ะ คุณตุ๊ก300 บาท คุณสมนึก900 บาท เป็นเงิน 1,200 โอนไปตะกี้นะคะพระอาจารย์
สาธุสาธุ ขอให้อายุวันโนสุขังพลังขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยถูกงวดเด้อสาธุมันนี่บอกมันเนี่ย
พระFC บอกว่าที่เพิ่นโอนเขาบัญชีพระอาจารย์ แล้วให้นนทิยาส่งสลิปให้พระอาจารย์เพิ่นว่าอวยพรให้เพิ่นนำแน่พะนะนนทิยาจักสิว่าจั่งใด <laughs> เพิ่นอยากได้ยินคำอวยพรเพราะว่าเพิ่นส่งสลิปให้นนทิยาให้นนทิยาส่งต่อนนทิยาก็ส่งต่อให้พระอาจารย์แทบ ทุกคนเด้อค่ะที่ส่งสลิปมา
อาจารย์ก็อวยพรให้วังหันเพิ่นสิได้ยินบ่บุ
แม่นคิดว่าน่าจะได้ยินอยู่กับโมทนาบุญนำ
ได้ยินอยู่ดอก
FC นะคะงวดนี้ก็จัง ให้โชคดีทุกคนทุกคนไปนะคะพระอาจารย์มื้อนี้จะมีโค้งสุดท้ายแม่นบ่คะ
โค้งสุดท้ายมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้วันที่26แล้ว วันที่ 2ออกแล้วอีก6มื้อบ่
คือ ค่ะก็ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์ฝันดีบ่คะ
มันบ่ทันคักปานใดบ่ฝันบ่ทันคักปานใดแต่ว่า คันตามจังหลักที่เก่านี่ ฝันจังซี่ก็ถือคือกัน
บ่คะ
ฝันจังซี่ก็ถือ คือจังว่าอัน ฝันอยู่อันฝันว่าได้อัน ฉันอาหารกับเนื้อแต่ว่าเนื้อยังบ่ทันหูจักเพราะว่าฉันได้
ค่ะ
2-3 คำหนึ่งอันโทรศัพท์มันดัง
ค่ะ
ก็เลยหูเมื่อก่อน
อืม
ก็เลยว่าก็เลย บ่มั่นใจปานใดมัน ก็จำได้คักอยู่ดอกแต่ว่าบ่มั่นใจเพราะว่า บัดมือรุ่นมาปันยังมึงเว้นปันว่า เขาเว้ากันพุ่นดอกเขาว่าเลขตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นว่านะ
ค่ะ
ก็บ่ได้สนใจนำเขาเจ้าดอก อัน ถ้าเก่ากันได้ยินเสียงผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้ามันบ่แม่นเว้าโตเฮาให้ไปจังซี่
ค่ะ
เขาเจ้าสิมาเบี่ยงเบนแหมให้เฮาไปสนใจทางอื่น
อ๋อ
ลักษณะจังซี่ก็
เฮ็ดให้เฮาเฟ
แม่นคือกัน
เฮ็ดให้เฮาเฟ
กันเขาเจ้ามาเบี่ยงเบนนี่เลขส่วนมากสิเข้า
จากเขาของเฮาหรือเขาของเพิ่นค่ะพระอาจารย์
ของเฮาแหม
อ๋อ
ส่วนมากเข้า
อ๋อเพิ่นมาหลอกหลอกให้ใจเฟ
หลอกให้เฟแหม
ค่ะ
ก็เลยว่า อันตามจังสูตรพระอาจารย์นี่ไล่แล้ว ทั้งเบิดทั้งม้วนเนาะทั้งเบิดอัน มัน200กว่าสูตร200สูตรนี่พระอาจารย์เปิดเบิ่งเบิดทุกสูตร อันเฉพาะ200สูตรเครื่องเล่มนี้วันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบานี้ก็มาคัดเอาเฉพาะพิเศษมันเอา20สูตรแค่นั้นล่ะเอา20สูตร20สูตรนี่บอกว่าฟันตัวเดียว4ตัวเดียว4ตัวเดียวผู้อื่นอาจารย์อื่นเพิ่นสิให้ตัวใดก็เรื่องของเพิ่นล่ะบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่น เพิ่นก็มีสูตรของเพิ่น เพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นแต่ว่าเลขพระอาจารย์บ่มีเลขดับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
บ่มีเลขดับ
ฟันซีวิ่งซีเลยแมันบ่ค่ะพระอาจารย์
วิ่ง4วิ่ง4บานี้อัน4นี่สูตรหลักหน่วยนี่คือกัน สูตรหลักหน่วยนี่ เบิ่งคือกันเบิ่งลักษณะเดียวกันเอามาเทียบ แล้วตั้งสูตรสูตรแม้แต่เลขวิ่งตัวเดียวก็เอามาเทียบเดี๋ยวนี้มาเทียบว่ามันสิคือกันกับหมู่อันเลขตั้งหลักไว้บ่ เลข สูตรวิ่งตัวเดียวสูตร2ตัวสูตร3ตัวนี่ก็วิ่งตัวเดียวจังซี่ก็เอามาใส่กันลองเบิ่ง ว่ามันสิตรงกันบ่กับสูตรหมู่ตั้งหลักไว้ มันก็ได้เก็บตัวเดียว
ค่ะ
พระอาจารย์ก็เลยว่า อัน7ตัวเดียวนี่หลัก10นี่ อันสูตรชุดมาตรฐานชุดตั้งหลักนี่มันสิมีอยู่4กับ6
ค่ะ
<coughs> คันเอาไปเทียบ หลัก10สูตรพิเศษนี่มันสิเหลือ4ตัวเดียว พระอาจารย์ก็เลยว่า อันยัด กันไว้น้ำแน่6 6กันไว้น้ำแน่ยัดสถิมเล่า
ค่ะ
ตัว6 7นั่นกันไว้น้ำ แต่เน้นให้ตัวเดียวคือ4 7แต่ว่าดัง บ่มีขายพระอาจารย์มื้อนี้ไปมหาวิทยาลัยกลับมา101ล้านส่งแท้ๆบ่มี
<laughs>
เลย <coughs> <coughs> อันพวกขายรายย่อยในอำเภอเมืองเกษตรก็บ่มีเมื่อวานนี้ก็เข้าไปอำเภอเกษตรก็บ่มี รายย่อยพวกแผงต่างๆก็บ่มีซีเก็ตบ่มีราย ผู้สั่ง ผู้โทรสั่งได้นำเจ้านำรายใหญ่ก็ บ่มีคือกัน แต่งวดนี้ดังแฮงดัง เลข
ค่ะ
หาบ่ได้เลยหาบ่ได้ แต่ว่าเอกชนก็อาจสิมีอยู่ดอก อาจสิพอได้อยู่ แต่ว่ากันฟ้าวเอากันฮอดมือมากเขาเจ้าให้เครื่องคา
ค่ะ
<laughs> ฮอดมือมากเขาเจ้าให้เครื่องคา
ก็คิดว่าเพิ่นจะซื้อไว้อยู่เพราะว่าย่ำให้ถ้าย่ำงวดนี้ก็จะเป็นย่ำสามรอบแล้วสามรอบแล้วปล่อยคลิปสามรอบแล้วน่าจะเห็นกันทั่วถึงนะคะพระอาจารย์
ย้ำ พระอาจารย์ก็ย้ำตัวเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
FC ทุกผู้ทุกคนที่ได้ยินเสียง สัมภาษณ์ระหว่างโยมนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานี่ ยังย้ำอยู่ตัวเก่าเด้อบ่ได้เปลี่ยนแปลงตั้งแต่เมื่อคลิปแรกจนฮอดคลิปสุดท้าย4 7โตเน้น6 7โตกัน สองคู่นี่ล่ะคือเก่านี่ล่ะ อันเน้นล่างเด้อเน้นล่างกันบน
เน้นล่างกันบน
เน้นล่างกันบน อันผู้ใดสิอยากกลับก็กลับไปนำเนี่ยล่ะหาเสียมันตับแตก <laughs>
บางครั้งก็ออกตัวกลับนะคะพระอาจารย์
หาเตียเราอัน ไปบ่ถือทางเราก็สิออกโตกลับ แต่ว่าเลขบนก็ดังดัง ดีกิจก็ได้ แต่ว่า บ่คือสิบ่ไปดอกข้างบนคือสิบ่ไป
เคยมีอยู่เด้อค่ะพระอาจารย์พระอาจารย์ให้67งวดนั่นให้ล่างออก67บนออก867บน <laughs> ที่ช่วงมันท่วมกันกับเลขผีขึ้นรถนะคะพระอาจารย์พระอาจารย์ให้ล่างมันกระโดดขึ้นบน
<laughs> บางคนไป มันก็บ่แน่36แต่ว่า อันอย่าลืมว่า อันซื้อไว้พอได้ค่าหมากค่าผู้พอได้ค่า อันผู้มีกำไรแล้วก็พอได้ค่าเทอมลูกค่าเทอมหลานไป ค่าอันนะธ.ก.ส.ไป อันผู้อันมีทุนแน่ก็ได้ใช้หนี้ธ.ก.ส.แต่ว่าผู้บ่ทันได้ก็งวดนี้ก็คือสิได้อยู่ดอกได้อยู่พระอาจารย์ว่าได้อยู่ดอก ขันมาตรงเป๊ะคือเก่านี่โอ้ย อันสิไปรีอยู่หม่องใดบุ
<laughs>
เจ้ามือผู้ได้สิลีบ่แม่นอันพระอาจารย์ลีเด้
ค่ะ พระอาจารย์บ่ไปไสแม่นบ่ค่ะอยู่คือเก่า
บ่ไปไสบ่ไปไสเจ้ามือผู้ได้สิไปลีครับมันออก47นี่ดังแห้งหลาย
ค่ะ ดังแฮง ไปเบิ่งแผงใดก็บ่มีแล้วเบิดแล้วค่ะพระอาจารย์
ทั้งเบิดทั้งมวลกัน บ่มีหรอกบ่มี
บ่มีบ่มี
ไปหาทางไหนก็บ่มีพระอาจารย์ ถามเมื่อลงไปกรุงเทพ ไปยืนซ่องอยู่ไกลๆปิดออก
ค่ะ
อันอยู่ รถเขาเจ้าจอดอยู่อำเภอพยัคฆ์คิวรถ
ค่ะ
ไปยืนเบิ่งไกลๆปิดออกเนาะบ่มีเลยล่ะ47ก็ได้ พยัคฆภูมิพิสัย บ่มี
ค่ะ
อันมีโยมไปถามคือกัน พระเจ้าว่าบ่มี47อยู่โอ้ยเดี๋ยวไปหาต่อมื้อนั้นเลขออกไปแจ็คมื้อละมื้อไปวัดพระธรรมกาย มื้อลงไป
ค่ะ
สองสามมื้อบ่ พระเจ้าว่าจะมาถามต่อพระเจ้ามากวนเอามื้อวานมื้อใดมื้อเลขออกว่าซั่น
ค่ะ
พระเจ้ามากวนเอาไปเบิดอยู่เอาอยู่แถวอำเภอเกษตรพระเจ้าก็ ผู้พระเจ้ามีเงินพระเจ้าก็ไปกวนเอาเบิด
ค่ะ
บ่ยังดอก ลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรขอให้โชคขอให้หมานขอให้รวยๆทุกผู้ทุกคน
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายรู้สึกว่าจะเป็นโค้งสองแล้วนะคะ คลิปแรกก็ให้ไปแล้ว คลิป ที่สองก็เป็นย่ำตัวเลขหรือเป็นโค้งสองก็ให้ไปแล้วนะคะ มันก็ยัง มาให้เป็นโค้งสองอีกนะคะ ให้เพื่อว่า FC ย่าน FC บ่ได้นะคะย่านลืมนะคะ บางคนก็ไปหาลอตเตอรี่บ่ได้ก็ต้องซื้อเอกชนนะคะ สรุปว่าแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 โค้งสุดท้ายหรือโค้ง 2 นี้ฟัน 4 นะคะ 4 หลัก 10 นะคะรองลงมาก็จะเป็น 6 หลัก 10 หลักหน่วย มี 7 ตัวเดียวนะคะ ให้ 4 7 เป็นตัวเน้น 6 7 เป็นตัวกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นล่างกันบนนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนานะคะ